มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เป็นของจริงค่ะ ตำรวจยอมรับ เอกสารสั่งไม่ฟ้อง บอส อยู่วิทยาทุกข้อหาเป็นของจริงค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะคะ ทีมข่าวได้รับรายงานว่า พันตำรวจโทธนาวุฒิสงวนสุข รองผู้กำกับการสอบสวนปฏิบัติราชการแทนผู้กำกับการสน.บางทองหล่อ กล่าวถึงและชี้แจงถึงกรณีของการลงนามในหนังสือแจ้งคำสั่งเด็ดขาดอัยการไม่สั่งฟ้อง นายวรยุทธ์อยู่วิทยาทายาทเครื่องดื่มชูกำลังในทุกข้อกล่าวหานะคะ คดีขับรถชน ดาบตำรวจตรีวิเชียรกลั่นประเสริฐ ตำรวจสน.ทองหล่อ เสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเนื้อหาของหนังสือนั้น พันตำรวจโทธนาวุฒินะคะ ได้ลงนามเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แจ้งคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีตามคดีอาญาระหว่าง พันตำรวจโทวิรดลทับทีมดี ผู้กล่าวหา นายวรยุทธ์อยู่วิทยา ผู้ต้องหาที่หนึ่ง และดาบตำรวจตรีวิเชียรกลั่นประเสริฐ ผู้ต้องหาที่สอง ซึ่งพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ ส่งสำนวนให้พนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษ ฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้หนึ่ง เพื่อพิจารณาแล้วนั้น บัดนี้อัยการสูงสุด ได้พิจารณาแล้วมีคำสั่งไม่ฟ้องคดีต่อนายวรยุทธ์อยู่วิทยาในทุกข้อกล่าวหา ตามหนังสือที่อ้างถึง และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่แย้งคำสั่งของพนักงานอัยการ คดีนี้จึงเป็นอันสิ้นสุดตามกระบวนการทางกฎหมาย และพนักงานสอบสวนได้ทำการขออนุมัติศาลเบิกถอนหมายจับในคดีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งพันตำรวจโทธนาวุฒิแจ้งว่าหนังสือดังกล่าว ได้ส่งถึงนายวรยุทธ์ตามภูมิลำเนาแล้ว โดยยืนยันด้วยว่าข้อหาที่เกี่ยวข้องทั้งหมด รวมทั้งฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ที่จะสิ้นสุดอายุความวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั้น ก็หลุดคดีทั้งหมดค่ะ ส่วนข้อสงสัยเรื่องของข้อความในเอกสารที่ระบุว่า ดาบตำรวจตรีวิเชียรกลั่นประเสริฐเป็นผู้ต้องหาที่สองนั้นเป็นเพียงถ้อยคำ ตามขั้นตอนของกฎหมาย เนื่องจากเป็นการทำหนังสือระหว่างหน่วยงานอัยการแล้วก็ตำรวจซึ่งรับผิดชอบคดี ไม่ใช่ระหว่างอัยการกับคู่กรณีนะคะ ผู้สื่อข่าวมีรายงานเพิ่มเติมว่าจากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าจนถึงขณะนี้ ศาลยุติธรรมยังไม่มีการเพิกถอนหมายจับนายวรยุทธ์แต่อย่างใดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ